คนเกิดพุธกลางวันนะครับสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับมาดูลักษณะแรกนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นหนังสือนะโอ้โหเป็นคนรักการอ่านหนังสือหรือเปล่านะคือเขาเป็นคนที่ชอบศึกษานะชอบเรียนรู้นะเอาใจใส่กับคนรอบข้างนะเป็นคนที่เอ่อไม่อยากเห็นคนรอบข้างมีความทุกข์นะเอออยากจะใส่ใจดูแลทุกๆคนที่ได้รู้จักนะเพื่อนๆก็ได้ใจนะกับคนลักษณะหนึ่งเนี่ยไปเยอะเหมือนกันนะครับคือเขาเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารีนะเออชอบให้นะเออชอบช่วยเหลือชอบที่จะเอ่อไม่ว่าใครจะวันเกิดอะไรเนี่ยโอเซอร์ไพรส์วันเกิดนะมีการสวัสดีเป็นยังไงบ้างนะเออสุขสันต์วันเกิดนะอะไรแบบนี้เลยนะครับอ่ะมาดูซิแล้วในเรื่องของทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นออกกำลังกาย เป็นคนดูแลความรักดีมากนะเออมักไพ่ขึ้นออกกำลังกายคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่ขัดตกพร่องเมื่อได้รักใครแล้วนะเออลักษณะหนึ่งเนี่ยคือทุ่มเทกับความรักในเรื่องทุกๆเรื่องนะเรื่องตัวเรื่องความรักขาดหรืออะไรขาดหรือเรื่องของการเงินไหมขาดเหลือเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ไหมขาดเรื่องของเวลาไหมคือพร้อมที่จะเปิดรับเปิดใจนะครับเอามาดูซิว่าในเรื่องของ ตัวเขาเนี่ยลักษณะหนึ่งเนี่ยเป็นคน introvert หรือ extrovert ให้ขึ้นเป็นรอคอยนะเป็นคน introvert นะครับคือเขาก็คือจริงๆมันมีความใส่ใจคนอื่นเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แบบต้องการให้ใครมาให้อะไรเขาอะเขาอยู่จุดของเขาดีแล้วแต่เขาอยากที่จะไปให้เองมากกว่าแต่เขาไม่อยากให้มาแบบอยู่แบบเยอะๆนะไม่ค่อยรู้สึกอึดอัดมากกว่านะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการที่อยากอ่านหนังสืออยู่กับบ้านนะ อ่ะมาดูซิว่าแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าเท่ากับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือต่างประเทศนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคนคนนี้นะสายหนึ่งเนี่ยจะทำอย่างไรจะครองใจกับเขาได้บ้างดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นสามถ้วยนะครับ เป็นคนชอบให้เข้าหานะเออไม่ชอบที่จะเอ่อรอหรือจะเข้าหาความรักขนาดนั้นนะครับถ้าหากคุณอยากจะครองใจเข้าหาเลยนะลุยเต็มที่ลุกเข้าหาเลยนะจะได้ใจก็แบบเต็มๆเลยนะครับถ้าเจอคนลักษณะแบบนี้ก็ยิ่งต้องเข้าหายิ่งต้องชัดเจนยิ่งต้องอ่าสร้างความมั่นใจในความสัมพันธ์ยิ่งทำให้พัฒนาความรักไปได้เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะมาดูซิว่าลักษณะที่สองน่าเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะที่สองนิสัยดูซินิสัยไปขึ้นเป็นทำอาหารโอ้เป็นเชฟหรือเปล่านะเออมีโอกาสในการนะคือเขาเป็นคนที่ อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มมีความสุขมีโอกาสที่เขาทำอาหารเก่งได้ด้วยนะคือมันเหมือนแบบ การที่เวลาเขาจะทำอาหารเวลาเพื่อทำอะไรก็ตามนะไปแบ่งเพื่อนบ้านนะเออไปแบ่งเพื่อนๆเอาไปชิมหน่อยสิอร่อยไหมแล้วก็รวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะชอบซื้อของฝากนะชอบให้แต่สิ่งดีๆคนสองลักษณะนี่มีแต่แบบนะคนดีๆนะเออมีคนชอบช่วยเหลือนะก็ถือดีนะเป็นเป็นในแวดวงแห่งความสุขของคุณนะครับอ่ะมาดูซิทัศนคติความรักเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเคารพ อืมเขาเป็นคนมั่นคงมากๆนะแล้วก็รักใครก็แบบแบบ เต็มที่อะสุดสุดเหมือนกันในเรื่องของความรักคือเอ่อไม่ว่าจะเจอความรักที่แย่ขนาดไหนก็ตามเขาก็พร้อมที่จะอดทนรอนะในหากแบบรักอยากให้รอเขาก็รอนะเออถ้าคุณอยากให้เขารอเขาก็รอได้เหมือนกันนะอ่ะมาดูซิในเรื่องของตัวตนมันเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเอ่อเป็นคน extrovert นะครับคือเข้าได้ครับกับทุกๆสถานการณ์เข้าได้ทุกๆคนแล้วก็มีความสุขนะกับการที่อ่าได้คุยได้พบปะได้ให้ได้ช่วยเหลือนะโอ้ชอบมากนะครับ และเป็น แล้วมาดูซิว่าในเรื่องอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคนลักษณะที่สองนะครับจะทำอย่างไรจะครองใจเขาได้ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น The Emperor นะครับอืมเขามีความคิดนะเขามีเอ่อ เขาเรียกว่ากำแพงนะกำแพงใจเนี่ยถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าเออเขาก็มีสเปคในแบบของเขาแหละแต่ถามว่าคุณจะทำยังไงจะครองใจเขาได้มันคือการเข้าหาการทำความรู้จักนะคือเวลาถ้าหากเขาชอบหรือเขาวางใจใครแล้วเนี่ยเขาเต็มที่อยู่แล้วแต่ก่อนหน้านั้นน่ะคือมันต้องพิสูจน์ใจกันก่อนเป็นคนจริงใจไหมเป็นคนขี้โกหกหรือเปล่าเอ่อเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจเขาหรือไม่เนี่ยมันคือการต้องพิสูจน์ใจกันไปนั้นคุณต้องรอสักน้อยในช่วงแรกๆและทำให้คุณสามารถจะครองใจกับคนลักษณะที่สองได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่สามนะเป็นอย่างไรลักษณะที่สามดูซินิสัย นิสัยไพ่ขึ้นเป็นฟังเสียงหัวใจนะคือเป็นคนชอบรับฟังนะเออเป็นคนชอบที่จะอยู่ใกล้ๆนะคือไม่ว่าเพื่อนคนรอบข้างไม่สบายใจแล้วก็ตามเนี่ยจะเข้าไปนั่งข้างๆเลยเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ยทำไมวันนี้สีหน้าดูไม่ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยอมทุกข์อะไรมามีคำพูดอะไรเปล่าคือใส่ใจดูแลนะความรู้สึกคนข้างๆ <laughs> ทั้งสามศาสตร์นี่คือเป็นคนดีหมดเลยนะเออคนดีมากๆเลยนะเออถือว่าสายสามนี่คือเขารับฟังนะเขารับฟังทุกๆคนที่มีความทุกข์หรือใครที่หรือใครก็ตามที่เอ่อไม่สบายใจเรื่องอะไรเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจนะครับ มาดูเรื่องของทัศนคตินะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเที่ยวนะอืมในเรื่องของความรักคือเขาเป็นคนง่ายๆสบายๆนะคือเน้นความสบายใจมากกว่านะไม่เน้นเรื่องหน้าตาไม่เน้นเรื่องรูปลักษณ์ไม่เน้นเรื่องอะไรเลยนะเพียงแค่อยู่ด้วยกันมีความสุขแค่นั้นพอแล้วนะไม่มีอะไรที่มันแบบต้องมานั่งคาดหวังต้องมานั่งอะไรอีกเพราะเขาไม่อยากจะซีเรียสกับชีวิตเยอะจนเกินไปนะครับ มาดูเรื่องของ ตัวเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ลักษณะที่สามเป็นคน extrovert นะเนี่ยชอบพูดคุยนะเออชอบที่จะเข้าหาหรืออยู่กับคนหลายๆคนแล้วมีความสุขเหมือนแบบยิ่งได้ช่วยเหลือคนมันมีความสุขอะเออยิ่งคนหลายๆคนมีรอยยิ้มให้กับอ่าคนลักษณะที่สามเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มพูนความสุขเข้าไปอีกนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ อายุมากกว่าคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคนลักษณะที่สามนะจะทำอย่างไรจะครองใจนะครับลักษณะที่สามได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นดวงมุมนะครับคือเขาอยากให้เข้าหานะอืมอยากให้เอาใจใส่ถึงแม้ว่า ภาพลักษณ์เป็นคนที่อยากเข้าหาอยากช่วยเหลือคนอื่นแต่พอมาใน part ของความรักเนี่ยคืออยากจะให้ ความรักให้อะไรเขาบ้างเออไม่ใช่เป็นคนเรียกร้องนะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยยิ่งถ้าหากคุณอ่าเข้าหาเขานะเข้าหาลักษณะที่สามเนี่ยและดูแลเอาใจใส่ถามไถ่รับฟังเออเหมือนเขาเป็นคนขี้อ้อนด้วยอ่ะเออถ้าคุณมีการแบบเข้าหาพูดคุยเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ครองใจได้ไวขึ้นทำให้เขาอินไปกับคุณทำให้เขาหลงคุณไปด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับสถานที่กันบ้างนะครับทั้งสามลักษณะเจอที่ไหนได้บ้างดูซิ หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเอ่อสถานที่ทำงานนะหรือหากคุณเรียนอยู่ก็เป็นสถานที่ศึกษานะครับอ่ะต่อมา ไพ่ขึ้นเป็น ในเรื่องของร้านอ่าร้านค้านะเอ่อร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะตามห้างสรรพสินค้าต่างๆคุณไปเดินเที่ยวเดินช้อปปิ้งเนี่ยก็มีโอกาสเจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่อ่าได้พบปะเจอคนคนนี้นะตามคาเฟ่ต่างๆนะเออหรือตามโลกออนไลน์นะก็มีโอกาสในการที่เจอคนคนนี้นะไปตามแอปพลิเคชันต่างๆนะคุณมีการทักแชทหรือคนทักแชทมาหาตัวคุณก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับ ลักษณะที่ต้องระวังนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ สมบูรณ์นะอืมคือคนคนนี้นะคือโปรไฟล์ดีมากนะโปรไฟล์ดีมากมีเอ่อรูปลักษณ์หน้าตาดีนะมีเอ่อภูมิฐานดีในทุกๆเรื่องนะเราควรระวังทำไมดูซิไพ่ก็ว่าเขาเข้าหาคุณนะเข้าหาทำไมเนี่ยมาเหยียบย่ำคือมาไม่ได้มาแบบความรักเลยนะเออเหมือนแบบแรกๆเหมือนมาจีบอะแรกๆเหมือนมาให้ความหวังนะแรกๆมาเหมือนแบบเอ่อจะ แบบสร้างความสุขให้กับคุณพยายามที่จะให้กับตัวคุณสร้างโปรไฟล์ดีมากนะแต่จริงๆแล้วเขามาหลอกนะเออมาหลอกก็มีโอกาสที่จะอ่ามาหลอกฟันคุณได้เหมือนกันนะเออต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นมาแบบไม่ค่อยดีนะเหมือนมาแบบช่วงแรกๆนะโอ้โหดีทุกเลิศทุกๆอย่างนะเพียบพร้อมทุกๆอย่างเลยก็ต้องระวังให้ดีอ่ะแล้วจะทำยังไงถ้าเจอคนลักษณะแบบนี้อ่ะไพ่แนะนำว่าอย่างไร ไพ่คือเป็นพระแม่กาลีคือ คือง่ายๆเลยนะออกไปจากจุดนี้เลยนะถ้ารู้สึกแมนๆรู้สึกไม่โอเคเนี่ยออกจากความสัมพันธ์นี้ด่วนๆเลยอย่าคงอยู่อย่าลังเลสงสัยว่าเขาดีเขาหล่อจังเลยเขาสวยจังเลยเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจขนาดนั้นดูไปลึกๆดูไปนานๆก่อนนะหรือว่าถ้ารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่โอเคเนี่ยอย่าไปยอมนะเราออกจากความสัมพันธ์นี้ดีกว่าดีกว่ามานั่งเสียใจมานั่งไม่สบายใจนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ